โดยงานบุญในครั้งนี้มีสาธุชนมาร่วมกิจกรรมงานบุญทั้งที่วัดและร่วมงานบุญทางออนไลน์ โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาสมบัติอินทปัญโย ท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีจุดชวานบุญ ประทีปและพิธีถวายทิพยบุปผา ซึ่งประธานนำกล่าวคำถวายได้แก่กัลยาณมิตรหนูพรเรเยส และกัลยาณมิตรบานใจสุบัณฑิต พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพได้น้อมถวายดอกไม้บูชาพระรัตนตรัยแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีถวายกองบุญบูชาข้าวพระ โดยมีกัลยาณมิตรดวงมาลาพิลาวัน และกัลยาณมิตรพมรวิไลศักดิ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกาย นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรดวงใจมณีราช และกัลยาณมิตรแสงเพชรมณีราช เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวาย น้ำมันประทีปโคมไฟ โดยมีกัลยาณมิตรต่วนวงทอง และกัลยาณมิตรดอกแก้วพิมมสอนเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายไทยธรรมโดยมีกัลยาณมิตรสรพงษ์วรจิต เป็นประธานนำกล่าว ส่วนพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิดมีกัลยาณมิตรสมหมาย เผ่าพงสวัสดิ์และกัลยาณมิตรคำสายวรจิต เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานได้ตั้งริ้วขบวนและอัญเชิญผ้าไตรวางบนแท่นพิจารณาผ้าป่า ส่วนทางคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า การนี้ประธานคณะต่างๆได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ และโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ให้ความสำคัญกับพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งเป็นบุญใหญ่ที่ทุกท่านจะได้สร้างบารมี ตามติดติดตามมหาปูชนียาจารย์ไปสู่ที่สุดแห่งธรรม จากนั้นเป็นพิธีมุทิตาสการะพระมหาสมบัติอินทปัญโย เนื่องในโอกาสที่ได้รับตำแหน่งพระอุปัชฌาย์ค่ะ